เป็นการ์ตูนมังงะอะค่ะ
มนุษย์ต่างดาวเหรอ เดี๋ยวกลับมา
สนับสนุนโดย Mitsubishi Xpander เอช อี วี รถยนต์อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งเติมเต็มความสุขของครอบครัว มันจึ้ง มันจึ้ง เรามาดึงดันดม ยาดมตรามินส์มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นยันฮีวิตามินวอเตอร์ ถูกคิดค้นขึ้นโดยโรงพยาบาลยันฮี ยันฮีวิตามินวอเตอร์ Evotech เทคโนโลยีช่วยให้เครื่องยนต์สะอาด ทนแรงจาก พี ที ที Lubricants ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับ ต้องฟิล์ม Super Hi-Kool
ทำไมน้ำดื่มสิงห์ถึงมีรสชาติไม่เหมือนใคร นั่นเพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ รสชาติที่คุณรู้สึกคือรสชาติที่ใช่ น้ำดื่มสิงห์น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
เมื่อคุณสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับเพราะอากาศไม่เป็นใจ เมื่อเป็นหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้บรรเทาอาการหวัดด้วยดีคอลเจนดีคอลเจนมีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาลีเอตดีคอลเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ขอบคุณธรรมชาติที่ทำให้โชกุบุสึเป็นครีมอาบน้ำยอดขายอันดับหนึ่งถึงสามปีซ้อน ดูแลผิวสวยด้วย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์สารทำความสะอาดสกัดจากพืชธรรมชาติ อาริกาโตะเพราะผิวคุณคือที่หนึ่งโชกุบุสึ
เอาขนมอะไรไหม
เอาขนมอะไรไหมเจ้าวิสโก้วิสโก้ เอาขนมอะไรไหมทวิสโก้ทวิสโก้
ข้าวโพดอบกรอบหอมอร่อยทวิสโก้ทวิสโก้กรอบโก้มาแรง
อีกสองวันแจ๋วแซ่บเฟอร์กำลังจะกลับมา อิ่มอร่อยกับร้อยร้านค้ากว่า ห้าร้อย เมนู ห้าถึงสิบเอ็ด มีนาคมนี้ณลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเซ็นทรัลเวสเกต
คุณแม่สอนหนังสือให้คุณหนูกีบ
ถึงฉันจะตกภาษาไทยนะ แต่ว่าเรื่องพยัญชนะเนี่ย เป๊ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
คุณพี่เจ้าขา ดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์พุธพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม plus
ถ้าการซักผ้าคืองานที่สาหัส สู้ด้วยร้อยแปดช็อปสามแจ๋ว แจ๋วหนึ่งขาว แจ๋วสองสะอาดสดใส แจ๋วสามหอมหอมผงซักฟอกร้อยแปดช็อปสามแจ๋วถูกและดีมีในโลก
รถจะติดไปไหนนี่วันอังคารฮะวันอังคาร
อังคารทั้งทีพลาด เค เอฟ ซี ได้ไง ดิวผู้พันวันอังคาร สิบ ชิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง แปด เมษายนนี้
เฮียใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยเหรอ
ใช่ ใครๆก็ใช้ฟ้าไทย อร่อยตัวจริง
ลุงก็ใช้
ป้าก็ใช้
น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย อร่อยตัวจริง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง